สามสี่ท่านกับทางกปชก็คุยกัน แล้วต่อไปนี้ก็คงจะมีการ ที โอ อาร์ อะไรต่างๆต้อง ที โอ อาร์ ต้องเสร็จแล้ว ความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงมัน มันทำ มันเยอะนะ ยี่สิบสอง คณะผมยังตัวหนึ่งมันไปเขย่าอีกตัวหนึ่งหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราคงต้องใช้วิธีการที่มานั่งกันเต็ม เฉพาะนี่ก็เฉพาะฝ่ายเลขาใช่ไหมกับประธานมานี่เลยก็ได้นะครับ ที่คิดไว้ว่าจะมี สองร้อย ล้านเล่าก่อนจะไปลงรายละเอียดสักนิดหนึ่งว่า งบประมาณมีมา สิทธิประโยชน์ที่เราไปลงนามกับการกีฬาเท่ากับไป เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสอง ใช้ไปแล้ว สอง เหลือ เจ็ดสิบ สี่สิบหก แห่งองค์การบริหารส่วนตำบลละเจ็ด ได้ สามสิบสี่ ตอนนี้เขาให้มาครึ่งเดียว เขาตั้งให้แค่ แปดสิบแปด เลขสวย มีอยู่เท่านี้ แปดสิบแปด ของเรา ที่ในส่วนของการปรากฏว่าในครั้งนี้ยังไม่ได้มีการตั้งไว้ ท้องถิ่นจังหวัดก็ได้หารือรายละเอียดอะไร ว่า ผมก็คุยกันแล้วระหว่างท่านรอง ชำนาญรองได้หมดแหละทำเอาแบบไหนก็คงจัดได้ ก็นำเรียนนะเพราะฉะนั้นทุกทุกท่านก็
อำเภอเมืองอำเภอทองผาภูมิ ท่าม่วง ท่ามะกา ศรีสวัสดิ์ บ่อแก่ กาญจนิกาเกม เอกสารแนบหน้าที่ สิบห้า ถึงหน้าที่ สิบเจ็ด นะคะครั้งที่ สี่สิบแปด กาญจนบุรีเกม โดยประกาศกำหนดการแข่งขันภายในวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า กีฬาสากล สี่สิบสอง ชนิดกีฬา กีฬาอนุรักษ์ หนึ่ง ชนิดกีฬา และ หกสิบหก นะคะ ทั้งนี้นะคะ ตามข้อบังคับของการกีฬาแห่งประเทศไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีค่ะ เจ็ด ชนิดกีฬาค่ะ กำหนดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบแปด และการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติสำรวจสนาม หลังจากการสำรวจสนามแล้ว การกีฬาแห่งประเทศไทยร่วมกับสมาคม ซึ่งขณะนี้ค่ะอยู่ระหว่างที่จังหวัดกำลังพิจารณาค่ะ ในการจัดสรรงบประมาณของแต่ละฝ่ายอะค่ะ รายละเอียดไป ตามอำเภอเมืองต่างๆนะคะ โดยหลักๆจะอยู่ที่